รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เทปวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-S สามห้าศูนย์ ตัวนี้เสียงแน่นมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกลมวงรีนะครับ เป็นทรงวงรีนะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีเมกะเบสนะครับ เบสหนักนะฮะสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆแนะนำตัวนี้นะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะฮะ ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ถ่านทั้งหมด หก ก้อนเบอร์ดีนะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ ยาว สอง เมตร ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ มีหูหิ้วสภาพนี้นะครับ หูหิ้วพับได้อย่างนี้ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบก่อนเลยนะครับ หูฟังเสียงปกตินะครับ ระบบสตูดิโอมีเมกะเบสนะครับ ระบบปุ่มก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ซี ดี วิทยุเทปนะครับ พวกอันนี้พวกกอกอ ซี ดี นะ Play Pause Stop Next Reverse ปกติ เมกะเบส Volume ขึ้นลงนะฮะ อันนี้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมสำหรับ ซี ดี นะฮะ พวกนี้ฟังก์ชันเทป อันนี้เปิดเครื่องนะครับ หน้าจอติดนะครับ อันนี้ตั้ง sleep นะครับ ตั้ง sleep ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะสำหรับตั้งปิดเครื่องนะครับ หน้าจอไฟติดปกตินะฮะ รองรับ Audio Disc นะครับ ซี ดี ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ ทรงเป็นวงรีอย่างนี้ เสียงแน่นมากนะครับ มีเมกะเบสนะครับ เบสแน่น สำหรับคนที่ชอบเบสแน่นๆแนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับ เต็มระบบทั้งเทปทั้ง ซี ดี ทั้งวิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดด้วยนะครับ กด play นะฮะ ซี ดี สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะอันนี้
足すいち、いちといち、に、にといち、さん、
volume นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันตั้ง
さんといち、し、
Shift Replace all โปรแกรมนะครับ
しといち、ご、
ตั้งโปรแกรม
ごといち、ろく、ろくといち、し、しちといち、はち、はちといち、きゅう、きゅうといち、じゅう。足すに、いちとに、さん、にとに、し、
นะฮะพวก random แล้วก็ดู เลขถอยหลังเดินหน้านะครับ ผมทดสอบอัดจากซีดี
さんとに、ご、
ลงเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ
しとに、ろく、ごとに、
กด play บน record นะครับ
し、ろくとに、はち、しちとに、きゅう、はちとに、じゅう、きゅうとに、じゅういち。
เมกะเบส on off นะครับ
足すさん、いちとさん、し、にとさん、ご、さんとさん、ろく、しとさん、しち、ごとさん、はち、ろくとさん、きゅう、しちとさん、じゅう、はちとさん、じゅういち、きゅうとさん、じゅうに。足すし、
Stop นะครับ
いちとし、ご。
แล้วก็ Stop ซี ดี แล้วมาลองฟังที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ กดมาที่เทปนะครับ ปุ่มที่สามกอขวา
さんじゅう、はちとさん、じゅういち、きゅうとさん、じゅうに。
นี่ฮะ ที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ
ตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุม
นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ กดตรงกลางนะครับ วิทยุนะฮะเรดิโอกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น
สี่หกโปร
เอฟ เอ เอ็ม นะครับ จูนคลื่นก็คือบวกลบตรงนี้นะครับ เจอคลื่นอัตโนมัตินะครับ จะหยุดเองนะครับ เป็น detect เองนะฮะ
เรื่อยมันเจ็บอยู่เรื่อยอย่างนี้มันเป็นยังไงก็ลองลองซื้อมากินดู
อันนี้เอเอ็ม กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
Finder นะครับ dot property
จูนคลื่นก็ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะครับ แล้วก็มีระบบ ที วี สาม Channel นะครับ มันจะ detect คลื่นเองเวลาเจอคลื่นนะ กดค้างไว้นะครับ
และตลาดนัดบ้านมือสองสำหรับ
นะฮะ
จงมั่นใจ เรื่องราวที่หวั่นไหว ไม่
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา เสียงดีเสียงแน่นนะครับ
โอ้ใจดวงนี้มันเจ็บ
เดือนกันยายนที่ ห้าจุดเจ็ด ซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่สาม
ระบบสเตอริโอนะฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะกดเพลย์บวก record นะครับ
และถือว่าดัชนีปรับตัวสูงสุดในรอบ สี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เดือนมีนาปี หกสอง ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า
แล้วก็มาลองกดเทปแล้วขอขวานะครับ
ส่วนดัชนี
กดซ้ายขวาเต็มระบบเลยนะนะครับ
ตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียง
นีปรับตัวสูงสุดในรอบ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้ชัดเจนเลยนะครับ
สี่สิบสี่เดือน นับตั้งแต่เดือนมีนาปี หกสอง ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับ
ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ
踊りましょう。だってさよならはつらいダンスの後にしてね。
เสียงแน่นมากนะฮะ เสียงดีมากนะครับ สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ
少しカクテルをちょうだい。
แยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ
酔ったらまた踊りましょう。だ
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ